ด้วยความดำริของหลวงพ่อที่อยากจะให้เผยแผ่ให้กับชาวท้องถิ่นว่าให้ไปเริ่มต้นที่ชาวเอเชียที่เป็นชาวไทยก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยไปเริ่มต้นในการเผยแผ่ชาวท้องถิ่นโอวาทเนี่ยก็อยู่ในใจมาตลอดแล้วก็เลยอยากที่จะทำตรงนี้ให้เกิดขึ้น ที่นี่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิแล้วก็สถานที่แห่งนี้เราตั้งใจจะทำให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมสำหรับชาวท้องถิ่นโดยเฉพาะโดยมีการจัดปฏิบัติธรรมในทุกๆสุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันแล้วก็บางสัปดาห์จะจัดถึง5วันอุปสรรคด่านแรกที่ต้องผ่านให้ได้ก่อนคือสื่อสารให้ได้มันต้องสั่งสมเขาไม่ต้องการภาษาญี่ปุ่นกับเราเขาต้องการความรู้ที่มีแล้วเราสามารถถ่ายทอดสื่อสารให้กับเขาได้แล้วก็ตัวของพี่เองได้มีโอกาสไปเรียนที่นี่ด้วยพอมาศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกเราก็ทำเรื่องของสมาธิก็เลยทำให้คนเนี่ยได้รู้จักเราว่าเราคือผู้ที่สามารถอธิบายในเรื่องของสมาธิที่เป็นทั้งภาคปริยัติได้และในขณะเดียวกันมีวัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิที่สามารถให้แนวทางในการปฏิบัติกับเขาได้ด้วยใครต้องการศึกษาเรื่องของสมาธิพระพุทธศาสนายุคต้นพุทธศาสนาเถรวาทเนี่ยเขาจะมาที่เราปัจจุบันเนี่ยพระครูประหลัดสุเรศชลปัญโยท่านไปสอนวิชา mindfulness ที่มหาวิทยาลัยอยู่ที่เกียวโตคนนึกถึงเรื่องสมาธิคนนึกถึงเราก่อนเพราะว่าเราไปสร้างเรื่องนี้เนี่ยเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ20 ปีที่แล้ว คนญี่ปุ่นนี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความเคร่งเครียดมีความจริงจังในชีวิตมากเพราะฉะนั้นสมาธิเองเนี่ยถือว่าเป็นทางออกที่สำคัญ นั่งด้วยวิธีการที่สบายๆแล้วรักษาความสบายอย่างต่อเนื่องชื่อว่ามีสตินี่ก็คือสิ่งที่หลวงพ่อสอนว่าให้มีความสบายควบคู่ไปกับการมีสติเป็นการนั่งสมาธิในรูปแบบที่ไม่เคยนั่งมาก่อนแล้วปรากฏว่าได้ผลดีอย่างไม่น่าเชื่อเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปชวนคนอื่นเนี่ยมาจริงๆเราไม่ได้จำกัดนะว่าต้องเป็นชาวญี่ปุ่นอย่างเดียวขอให้ฟังภาษาญี่ปุ่นได้ก็จะมีชาวฝรั่งเศสมีชาวอังกฤษชาวอินเดียที่เขาอยู่ในญี่ปุ่นแล้วสามารถฟังสื่อสารด้วยภาษาญี่ปุ่นได้ถ้าชาวไทยจะมานั่งก็ต้องมานั่งด้วยภาษาญี่ปุ่นในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีการสอนแนะนำชาวท้องถิ่นที่มาปฏิบัติธรรมมาพักค้างเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธไปด้วยแล้วก็นั่งสมาธิวันละ4รอบรอบละ2ชั่วโมงตั้งแต่รอบเช้ามืดรอบสายรอบบ่ายรอบค่ำแล้วความรู้ทั้งหมดที่สอนไม่เกินการบ้าน10ข้อที่หลวงพ่อท่านสอนเลย ที่นี่ก็คืออยู่ในแหล่งชุมชนการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเนื้อที่10ไร่ถ้าคนมาปฏิบัติธรรมตอนนี้ก็คือนั่งได้ในครั้งครั้งหนึ่งเลยเนี่ย30ท่านเนื่องจากว่าตอนนี้เรามีกลุ่มของชาวท้องถิ่นกลุ่มหนึ่งแล้วเราอยากจะขยายผลต่อไปโดยที่เราก็อยากจะหาพื้นที่เพิ่มเติมจากรอบๆของทางวัดของเราตั้งใจว่าพอเราขยายพื้นที่ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้สร้างอะไรแต่เราจะทำให้เหมือนกับเป็นโซนสำหรับการปฏิบัติธรรมเข้าไปนั่งตามพื้นที่ต่างๆเป็นสวนสมาธิ แล้วทุนต้นสมบัติคือขวัญกำลังใจลูกๆที่อยู่ในต่างประเทศ เราไม่สามารถเดินทางไปได้ทุกที่ แต่ว่าเราสามารถมีส่วนแห่งบุญได้ทุกที่ ด้วยการร่วมบุญกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิเราก็ตั้งใจว่าจะนำปัจจัยไปขยายสวนสมาธิ เพื่อให้คนได้มานั่งสมาธิแล้วเข้าถึงความสุขภายใน เพื่อเป็นการน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อ แล้วก็เป็นการสืบสานมโนปณิธานของหลวงพ่อที่อยากที่จะให้พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปสู่ใจของชาวท้องถิ่น เบื้องหลังที่เราทำนี่คือไม่ง่าย แต่เป็นเพราะว่ามีหลวงพ่อเป็นหลักใจ ความวิริยะอุตสาหะตรงนี้มันจะมีได้ก็คือว่ามันต้องมีจุดที่เป็นศูนย์รวมของกำลังใจ และศูนย์รวมของกำลังใจก็คือหลวงพ่อ ท่านให้ภารกิจตรงนี้มา แล้วเราไปทำเราเลยทุ่มที่จะทำตรงนี้ ให้บุญนี้มันเกิดขึ้นกับตัวของเรา ท่านคือกำลังใจสูงสุดของลูกๆทุกๆคน ก็ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อที่ได้เมตตาให้มีกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิทำให้ลูกๆทุกคนสามารถที่จะนำปัจจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในงานพระศาสนาได้ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือเป็นขวัญและเป็นกำลังใจให้กับลูกๆที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อยู่ในต่างแดน ให้สามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปสู่ชาวโลกได้ ดังที่หลวงพ่อตั้งมโนปณิธานและฝากความหวังทั้งหลายเหล่านี้ให้กับลูกๆ กราบขอบพระคุณในความเมตตาอย่างสูงครับ